มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินเด่นงาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววลิสาชูกิจนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปียพรชำนาญค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะพาไปชมคณะครุศาสตร์ของพวกเรานะคะ แล้วก็จะไปสัมภาษณ์นะคะ แต่ละสาขาว่าคณะครุศาสตร์ของเราแต่ละสาขาจะเป็นยังไงกันนะคะ ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายมงคลเกษสิริมงคลชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตจากคณะวิศวกรรมอาหารและชีวภาพครับปีสองครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ผมอยู่ปวชนะครับ มีช่วงฝึกงานช่วงหนึ่งก็คือเขาจะให้ไปฝึกงานตามที่เราต้องการจะไปนะครับ ก็คือช่วงนั้นผมได้ถูกใจโรงงานหนึ่งเป็นโรงงานอาหารนะครับ ชื่อคุณพัฒนาครับนะครับ แล้วผมก็ได้ทำงานในจุดๆหนึ่งที่เกี่ยวกับเครื่องจักรกล แล้วผมชอบวิธีกระบวนการการผลิตอาหารนะครับ ผมเลยชอบการทำอาหาร แล้วก็วิธีกระบวนการเกี่ยวกับวิศวกรรมอาหารหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งได้แนะนำผมเข้ามาว่า น้องสนใจไปเรียนคณะวิศวกรรมอาหารไหมนะครับ ที่ราชมงคลอีสานขอนแก่น ผมจึงสมัครมาเลยครับนะครับ แบบนั้นครับ
มีอะไรฝากถึงรุ่นน้องไหม
ที่จะฝากถึงรุ่นน้องนะครับ อยากจะบอกว่าการเรียนวิศวะเนี่ยมันไม่ยากเหมือนที่น้องๆคิดนะครับ จริงๆมันอาจจะง่ายกว่าที่น้องๆคิดอีกครับ เพราะว่าผมจบปวชมาผมยังเรียนได้เลยทำไมน้องจบม หก มาน้องจะเรียนไม่ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจัญญพรขันขวาค่ะ คณะครุศาสตร์อ่าสาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ ตอนนี้จะมาสัมภาษณ์คนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจารวีพชุมชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ สาขาเคมีค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
เพราะว่าเป็นสาขาที่ใช้ความรู้ค่ะ แล้วก็แก้ปัญหาค่ะ แล้วก็ชอบเรียนสาขานี้ด้วย
คาดหวังอะไรจากเรียนสาขานี้คะ
ความรู้ค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆค่ะ
มีการวางแผนจัดการเรียนตัวเองยังไงคะ
ก็ก่อนสอบก็จะอ่านหนังสือก่อนหนึ่งเดือนค่ะ
มีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากเข้าคณะนี้ไหมคะ
ถ้าชอบแก้ปัญหาก็เข้ามาได้เลยค่ะ
จบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าอยากขอถามพี่ๆว่าอ่าเดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าพี่ๆชื่ออะไรคะ
ครับชื่อนายอริยะสาแก้วครับชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับมาจากสาขา ที ไอ ดับเบิลยู ครับ
ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายกันตพงศ์มยรักษาครับ ชื่อเล่นชื่อโอครับ มาจาก ที ไอ ดับเบิลยู หนึ่ง เอ็น ครับ
ค่ะ หนูจะถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
อ่าอยาก นำความรู้ไปประกอบธุรกิจที่บ้านครับ ที่บ้านมีธุรกิจ ครับรถเกี่ยวครับ แล้วก็อยาก อีกใจหนึ่งก็อยากไปเป็นครูด้วยครับ
ค่ะ
อ่าพี่รู้สึกอย่างไรได้ที่ได้มาเรียนสาขานี้คะ
ก็รู้สึกดีครับ เป็นสิ่งที่ ชอบครับก็เลยมาเรียน
พี่ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่นต่อๆไปหน่อยค่ะ
ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ เข้าเรียนให้ได้ตลอดให้ทันนะครับ แล้วก็ส่งงานให้ทันนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอธิวราปานปูน ชื่อเล่นชื่อตูนครับ มาจากคณะ ครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับ สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวเลยครับ
อ่าชื่อพิพัฒน์ครับบุญพรหมครับ มาจากสาขาท่องเที่ยวครับผม คณะบริหารครับ
ผมก็จะมาถามคำถามพี่นะครับทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ
อ่าชอบในงานบริการครับ ก็เลยเลือกเรียนสาขาการท่องเที่ยวครับผม
ครับทำไมถึงเป็นที่นี่ครับ
อ่าที่นี่ก็สอนดีครับ แล้วก็ แบบไม่ได้ใหญ่มาก เป็นแบบอยู่กันแบบครอบครัวครับ
อ๋อครับ ทำไม มีการวางแผนยังไงบ้างครับ
เอาในการเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะก็ พยายาม ตามงานครับแบบเรียน ให้ตรงแผนของเรา แล้วก็ พยายามส่งงานเรื่อยๆ แล้วก็ อ่าอาจจะมีฝึกงานหาประสบการณ์อะไรอย่างนี้บ้างครับ
อ๋อครับ แล้วพี่คาดหวังอะไรจาก ที่นี่บ้างครับ
ก็ อ่า อาจจะเป็นเกี่ยวกับ จบมาแล้วได้ทำงานตรงสายเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ พี่มีวิธีรับมือยังไงบ้างครับกับความผิดหวังนะครับ
ก็เอ่อถ้าสมมติว่าเราผิดหวังก็อาจจะลอง หา คนรับฟังหรือคนระบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ประมาณนั้นครับ
ก็ขอบคุณพี่มากครับที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พวกพี่มาจากคณะอะไรกันครับ
มาจากคณะบริหารธุรกิจสารสนเทศและเทคโนโลยีค่ะ
ครับ อ่า พี่ชื่ออะไรครับ
เอาชื่อเล่นหรือชื่อจริง
ชื่อเล่นครับ
ชื่อพีมค่ะ
อ่าทำไมถึง ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านแล้วก็สะดวกค่ะ
ททำไมถึงตัดสินใจเลือกสะคณะนี้ครับ
เพราะว่า รู้สึกว่ามันเปิดโลกแล้วก็ไปได้ไกลกว่าแล้วก็เทคโนโลยีไปไกลกว่าค่ะแล้วก็ คิดว่าน่าจะไม่ตกงานค่ะ
พี่มีวิธีการจัดการความเครียดกับความรู้สึกที่ เวลาเราท้อยังไงบ้างครับ
ก็กินแล้วก็นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมนายสุทธิรักษ์มิ่งมั่นวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ อ่า อาจารย์นะครับ
โอเค
แนะนำตัวเลย
อ่าอาจารย์แนะนำตัวก่อน
ครับ
อาจารย์ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยพัฒน์พานเมืองครับ
โอเคครับ อ่าคำถามแรกเลยนะครับอยากถามอาจารย์ว่าทำไมถึงเลือกมาสอนที่นี่ล่ะครับ
อ่าโอเค ทำไมถึงเลือกมาสอนก่อน คำถามนี้ก็คือพอดีครอบครัวของอาจารย์เป็นคุณครูกันทั้งบ้านแล้วอาจารย์ก็เห็นแนวปฏิบัติแนวปฏิบัติที่ดีคือ เขาได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับลูกศิษย์อาจารย์ก็อยากเป็นแบบนั้นตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่าก็โตขึ้นมาก็อยากมีโอกาสนั้นทำแบบเดียวกันก็เลยเลือกที่อยากจะเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นคุณครูส่วนสอนที่ไหนเนี่ยอาจารย์มีความสุข ทั้งหมดเพราะว่าได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วเลือกสอนที่นี่เพราะว่าอ่าเป็นสถานที่ที่ ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตัวเองด้วยอ่าก็เลยมีโอกาสได้มาสอนที่ราชมงคลขอนแก่นครับ
อ่าคำถามต่อไปนะครับอาจารย์คาดหวังการสอนของอาจารย์ทำให้แบบ เด็กเรียนรู้เรื่องอะไรยังไงบ้างเหรอครับ
อ๋อโอเค ความคาดหวังของอาจารย์อาจารย์เชื่อว่าความคาดหวังของอาจารย์ทุกคนเนี่ยคืออยาก ให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้มีความเข้าใจในในรายวิชาที่ตัวเองรับผิดชอบสอนและนอกจากความรู้เนี่ยก็จะสอน หลายอย่าง นอกเหนือจากองค์ความรู้ที่ในห้องเรียนแล้วเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตแล้วอาจารย์ทุกท่านก็น่าจะยินดีถ้านักศึกษามีปัญหาหรือว่าอยากปรึกษาอะไรที่นอกเหนือจากการเรียนการสอน อาจารย์ทุกท่านก็น่าจะยินดีให้คำแนะนำเพื่อเป็นแนวปฏิบัติที่ดีให้กับนักศึกษาครับ
อ่าส่วนคำถามสุดท้ายนะครับอาจารย์อยากฝากอะไรถึงนักเรียนที่จะมาเรียนที่นี่ในอนาคตบ้างครับ
อ่าโอเค ฝากถึงนักเรียนที่จะมาเรียนที่นี่ในอนาคตก่อนอื่นเราเราต้อง ต้อง ตามหาสิ่งที่ตัวเองอยาก ให้เจอก่อนในรูปแบบการเรียน อ่าเหมือนตามหา passion อ่ะพอเรารู้ว่าเราต้องการอะไรอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเป้าหมายให้กับชีวิตว่าฉันอยากเรียนรู้เพิ่มเติมในศาสตร์นี้ใน field วิชานี้ก็อาจจะได้เข้ามาเรียนที่นี่ในสาขาหรือหรือว่าหรือว่าวิชาชีพที่ตัวเองต้องการอ่า พอเราขับเคลื่อนด้วย passion เราอ่ะมันจะ มันจะทำได้ดีอ่านั่นคือการเตรียมตัวสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ แล้วถ้าได้เข้ามาแล้วติดขัดปัญหาอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามอาจารย์ที่เขา อ่าเป็นผู้สอนก็จะได้คำแนะนำในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนรู้
ครับ
มันก็จะเสริมกันยิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากครับที่ให้สัมภาษณ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้